ผมนายวทัญญูสวดสมนะครับ วันนี้จะมาสอนทักษะการส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอก แล้วก็หลังเท้านะครับ มาครับชมการสาธิตนะครับผม อ๋อหน้าม้าตัวหนึ่งครับ นี่คือการส่งลูกด้วยข้างข้างเท้าด้านในนะครับ ก็คือบอลจะสัมผัส ด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ การส่งลูกแบบง่ายครับ ต่อไปเป็น ช้าๆดิใจ ครับ
ดัง
ต่อไปก็เป็นการส่งลูกด้วยหลังเท้านะครับ บอลจะสัมผัสตรงนี้นะครับผม หลังเท้าครับ ส่วนข้างเท้าด้านนอกนะครับ สัมผัสตรงนี้ครับ ใช้ก้อยนะครับ ครับสำหรับผมก็จบการนำเสนอการส่งลูก บอลด้วยข้างเท้าเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ